เอาละครับสวัสดีครับทุกคนรู้สึกว่าช่วงนี้เราจะมีความเครียดและหัวร้อนมากเกินไปแล้ว วันนี้เราเลยกลายมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Spirit City Lofi Sessions นั่นเอง เป็นเกมแบบเบาๆ ฟังเพลงผ่อนคลายอารมณ์กันบ้างอ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันนะเราก็จะ ทำการอ่านหนังสือนี่มันมีระบบอะไรบ้างรู้สึกจะมีระบบแต่งห้องได้ด้วยนะเนี่ยโอ้มีระบบแต่งห้องเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอันดับแรกพี่กิจเป็นคนชอบสีชมพูอ่ะเตาผิงไฟควรจะเป็นสีชมพูไหมโอ้สีชมพูสวยอยู่เนี่ยแล้วถ้าเป็นดอกไม้โอ้เป็นปูนเป็นอิฐก็ก็สวยไปอีกแบบนึงอ่ะเราแบบเออเตาแบบดั้งเดิมหน่อยดีกว่าเอ้ยนี่เออนี่นี่สีประมาณนี้เข้ากับกำแพงด้วยโอเคแล้วก็เลือกเบาะนั่งไอ้เบาะนั่งนี่สีชมพูอยู่แล้วยังไงมันสวยแล้วก็พรมที่ปูพื้นตรงนี้เออจริงๆสีเขียวนี่ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วนะการดูสีเขียวเยอะๆเนี่ยช่วยให้แบบปลอดโปร่งมากขึ้นด้วยสมองเราก็จะแบบเออโล่งๆอันนี้คืออ๋อฉากด้านหลังอันนี้คือโล่งๆโอ้โหโล่งๆก็สวยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มันจะดูโล่งไปหน่อยประมาณนี้ติดไฟนี่แหละสวยแล้วมีปฏิทงปฏิทินติดไฟนิดหน่อยอุ้ยสวยส่วนนี้เป็นอ๋ออีกกำแพงนึงเอออีกกำแพงนึงก็เอาแบบสว่างสว่างสดใสหน่อยนี่แหละติดน้องแมวด้วยเอาเหมือนเดิมนี่แหละอันนี้ก็คือตู้หนังสือโอ้โหตู้ทึบๆนี่ไม่ได้เลยนะถ้ายิ่งอยู่กับความทึบนี่คือแบบเราจะแบบทุกข์เออเราต้องอยู่กับความโปร่งๆสว่างๆเอาไว้ตู้สีชมพูไม่สวยสีขาวสวยกว่าไอ้นี่สีนี้แหละสวยออกโทนขาวๆเลยแล้วก็ตรงนี้ก็มีหนังสือโอ้โหหนังสือเวทมนต์เหรออ่าเวทมนต์แห่งความรักแล้วกันนะผมผมเป็นคนที่ชอบความรักนะฮะแล้วก็อุ้ยผ้าม่านตรงนี้ควรจะใช้สีสว่างๆอย่างนี้นะช่วยให้เราสดชื่นมากขึ้นโซฟาตรงนี้ก็สีชมพูสีขาวดีชมพูดีขาวดีขาวดีกว่าเข้ากับผ้าม่านแก้วกาแฟหนึ่งใบพอเอาของฟรีไว้ก่อนเราต้องเน้นของฟรีดอกไม้ต้องสีเขียวแหละยังไงก็สีชมพูไม่ได้ต้องสีเขียวสีเขียวแล้วจะให้ความรู้สึกที่สดชื่นมากกว่านะโต๊ะด้านข้างก็เปลี่ยนเป็นสีขาวโอเคตำราเวทมนต์อีกแล้วเหรอโอ้ยไม่ได้ตรงนี้ให้ซื้อหมดเลยไปเราไปดูตรงส่วนของเตียงนอนกันบ้าง เตียงนอนนี่ก็สไตล์ผู้หญิงอยู่แล้วเปล่าโอเคไม่มีปัญหาเตียงนอนผ้าปูสีชมพูไม่มีปัญหาติดชั้นหนังสือหน่อยไหมบนหัวนอนจริงๆแต่โล่งๆนี่ก็นอนสบายนะแต่ว่าเออมันควรจะมีมีอะไรประดับบ้างนิดนึงส่วนโต๊ะข้างเตียงก็แน่นอนฮะสีสว่างสว่างผมไม่ชอบสีมันทึมๆสีไม้มันทึมไปหน่อยโคมไฟหนึ่งอันเหรอก็โอเคมีปัญหาแล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสืออันนี้คือโต๊ะเขียนหนังสือใช่ไหมโอเคอันอื่นเสียตังค์หมดเลยจริงๆมันใช้ตังค์ได้นะมันมีตังค์อยู่ตั้งพันสามแต่ว่าลองคิดดูว่าคุณซื้อชิ้นละพันอ่ะไอ้ชิ้นละร้อยอ่ะสิบชิ้นก็พันแล้วเปล่าโอเคเก้าอี้เออเก้าอี้เล่นคอมสีชมพูไม่มีปัญหามีวีลแชร์ด้วยเหรอ ร้อยสิบร้อยห้าสิบเออกระจกตรงนี้มีชั้นหนังสือนิดหน่อยก็สวยแต่เออถ้าเป็นไฟ ไฟกับชั้นหนังสือเอาไฟดีกว่าปะผมรู้สึกว่าเป็นไฟแล้วมันจะดูแบบสดชื่นขึ้นนิดหน่อย อันนี้แล้วกันดูแบบสว่างเลย ส่วนด้านหน้าด้านหน้าก็อยากติดไฟเหมือนกัน ไม่มีไฟเหรออ่านี่เป็นไฟ ดูแบบมีความโรแมนติกเพิ่มเติมนี่แล้วก็แก้วกาแฟสักอันหนึ่งตัวโต๊ะเหรอเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ไหมเออนี่ไงโต๊ะด้านข้างเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วเอ๊ตำราเวทคู่ไปเลยสวยๆเอ๊หรือไม่ใส่ดีใส่ดีกว่าอ่าเหลืออะไรอีกทีนี้ก็อันนี้นะอู้เป็นบรรยากาศข้างนอกนะ บรรยากาศข้างนอกนี้แบบช่วงแบบ sunset นิดนึงกำลังสวยเลย มากำแพงละนี่คือกำแพงในบ้านโอ้กำแพงในบ้านคือบังคับซื้อแล้วนะเนี่ยเราสามารถ test test ได้ก่อนป่ะอ่าเราสามารถ test ก่อนซื้อได้ถ้าอย่างนั้นโอเคฮะอุ้ยสีสันมันก็อุ้ยอันนี้เอาเลยอันนี้เลยอุ้ยเลือกมาแรกก็โดนเลยเดี๋ยวเราจะแบบลายดอกไม้อุ้ยไม่เอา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 เมฆเมฆเมื่อกี้เมฆเมื่อกี้อยู่ไหนอุ้ยเมฆชมพูก็มีไม่เอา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 นอนไม่หลับห้องมันไม่ควรเป็นโทนร้อนมันต้องเป็นโทนเย็นๆอุ่นๆอุ้ยโทนม่วงๆอย่างนี้ก็สวยนะแต่ผมชอบโทนนี้มากกว่าออกเข้มๆนิดๆกำลังสวยหรือชมพูดีอุ้ยชมพูก็สวยแฮะแต่นี้ดีกว่าผมชอบโทนนี้โทนอ่อนหรือโทนเข้มดีเข้มก็ทำให้นอนหลับสบายนะโทนอ่อนก็ดูห้องสว่างอ่ะโทนเข้มแล้วกันครับห้าสิบโอเคผมจะเลือกผมจะเลือกโทนเดียวกันเลยทั้งห้องนะเฮ้ยหรือจะแบบปรับไม่ไม่ดีไม่ดีควรจะเป็นโทนเดียวกันทั้งห้องฮะโอเค ก็คือเป็นอันที่เรามีอยู่แล้วอ๋อเราซื้อครั้งเดียวเราใช้ได้ทุกมุมห้องเลยโอ้คุ้มคุ้มอันนี้ถือว่าคุ้มอันนี้คือส่วนของพื้นเหรอถ้าข้างบนเป็นเมฆตรงพื้นนี่ก็ควรจะแบบ เขียวหญ้าๆอุ้ยเขียวหญ้าๆนี่ก็ดูสดชื่นนะหรือจะเป็น feel ไม้ๆอย่างนี้ก็ดีไม่เอา feel ไม้ๆธรรมดาดีกว่าเปล่าโอ้เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะสวยเลยแต่ไม้แบบเดิมก็สวยแล้วครับผมจะไม่เปลี่ยนตรงพื้นแล้วกันอันนี้ก็คือส่วนของหลังคาโอเคหลังคาอุ้ยสามารถเลือกเป็นไม้ได้มันมีไม้โทนสว่างสว่างนะไหมอุ้ยชอบโทนนี้แฮะปุ๊บเฮ้ยขาวขาวรู้สึกขาวไปไม่สวยแฮะผมชอบอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยสวยแล้วมองนี้เลยโอเคแล้วก็อันนี้เป็นอะไร chandelier อุ้ยเอาเปลี่ยนสี chandelier ได้แต่สีเดิมสวยแล้วนะหรือมีอันใหม่ที่แบบสดใสสดใสไหมผมมีตังค์พอซื้อนะโอ้โหดวงดาวอุ้ยหิมะระยิบระยับในห้องโอ้โห นี่อุ้ยเทศกาลตรุษจีนก็มาโอ้สวยไปหมดเลยอุ้ยมันทำให้จิตใจของผมผ่อนคลายลงเยอะอุ้ยดีนี่นี่ดีนี่ดวงดาวผมเอาดวงดาวแล้วกันผมเป็นคนชอบดวงดาวฮะส่วนนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือคานไม้โอเคเอ้ยนี่โทนนี้สว่างขึ้นเยอะเลยปึ๊บปึ๊บเอ้ยนี่แหละโทนนี้แหละสว่างโอเคตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อเป็นประดับห้องเป็นไฟประดับห้องผมต้องการไฟประดับห้องหรือเปล่าจริงๆก็ต้องการนะแต่ว่าเยอะไปผมว่ามันก็รกลูกตาเหมือนกันเอาจริงติดดีไม่ติดเดี๋ยวเช็คก่อนอุ้ยแต่ติดก็สวยอุ้ยสวยเลยสวยเลยเอาเลยเอาเลยสวยสวยแล้วก็หน้าต่างอันนี้คือขอบหน้าต่างใช่ไหมขอบหน้าต่างผมก็จะเอาโทนสว่างเหมือนกันผมไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่มันเป็นโทนมืดๆเลยอะชอบโทนสว่างหมดเลยโอเคฮะตอนนี้เราแต่งห้องครบหมดแล้วโอ้คุณเราคิดดูว่าตอนนี้คุณกำลังนั่งอ่านหนังสือไปพร้อมกับการฟังเพลงเบาๆตอนนี้มันช่วยทำให้คุณแบบสดชื่นมากเลยนะเนี่ยโอ้โหแค่ แค่ผมแต่งห้องผมยังรู้สึกว่าตอนนี้ตัวผมปิวตัวผมเบาไปแล้วอะแล้วก็ทุกครั้งที่คุณ level up เนี่ยไม่ว่าคุณจะตกแต่งห้องหรือคุณจะนั่งอยู่ในเกมเฉยๆเนี่ยคุณก็จะได้เงินด้วยนะนี่มันช่างดีเหลือเกินอะแล้วก็ถ้านั่งว่างๆรู้สึกเบื่อการสไตล์การแต่งตัวของเราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เออผมเอ้ยนี่สีผิวเออสีผิวมันเป็นมนุษย์มนากับเขาหน่อยหน้าเป็นหูหูมันแหลมอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออหน้าเอาหน้าเล็กๆนี่แหละทรงผมอะมาได้เวลาเลือกทรงผมสวยๆกันเรามันเป็นเออเฮ้ยนี่มันเป็นผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ยเราเราอยากเป็นผู้ชายนะเราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงแล้วมันมีหน้าอกทุกคนเลยเอ้ยอันนี้ดิเออนี่แหละเพศชายเนี่ยเออโอเคแล้วก็ body อันนี้อ้วนผอมโอเคหน้าเป็นผู้ชายหน้าเล็กก็ไม่ได้เป็นไรมั้ง <laughs> หน้าหน้ายาวๆมันดูแปลกๆโอเคมาทรงผมผู้ชายอุ้ยนี่แหละทรงนี้แหละเนี่ยพี่กิตจะชัดเลยมีทรงอื่นที่พี่กิตอีกไหมเอ้ยนี่แหละโอ้โหนี่เลยทรงพี่กิตแต่เราเอาเฮ้ยเราใส่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเขาเอาไว้ก่อนอ่าเอาแค่ทรงผมก่อนทรงผมเนี่ยปกติพี่กิตจะชอบเป็นสีแดงนะแต่เดี๋ยวเออเดี๋ยวนี้ก็มีความรู้สึกว่าสีชมพูก็สวยอยากได้แบบ rose gold rose gold อ่ะอุ้ยแต่ว่าอุ้ยเป็นแดงๆอย่างนี้ไปเลยอุ้ยนี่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 เออออกชมพูส้มๆนิดนึงเนี่ยเนี่ยเอาแบบนี้แบบนี้โอ้สวยสวยสวยหรือจะเอาแดงเข้มเลยชมพูเข้มแดงไปเลยก็แดงม่วงสวยดีสวยดีโอเคผมเราทรงนี้นะปลายปลายของมันเราจะเอาเป็นชมพูอ่อนอ่อนหรือม่วงเข้มดีหรือแดงเข้มหรือแดงนี้ไม่สวยเลยม่วงอะม่วงน่าจะสวยสุดแล้วม่วงต้องเป็นไฮไลท์นิดนึงหรือเอาเป็นไฮไลท์ทองไฮไลท์ขาวไหมโอ้ไฮไลท์ขาวแก่นี่แหละอมม่วงนิดๆสวยแล้วโอเคอันนี้น่าจะโอเคแล้วเขาเราต้องใส่ไหมเขาเป็นอุ้ยน้องกระตุยน้องกระตุยอุ้ยเป็นน้องกระตุยก็ได้ว่ะเป็นกวางได้เป็นแมวอุ้ยแน่นอนเราต้องเป็นพี่แมวเอ้ยเป็นแมวเท่านั้นแมวนี่หูมันควรจะสีอะไรหูมันควรจะสีเดียวกับสีผิวเรานะเออโอเคโอเคว่าแต่สีผิวเราเนี่ยแหละอันนี้อันนี้นี่โอเคขาวๆหน่อยโอเคฮะแล้วก็คิ้วคิ้วเราก็เออโอ้โหหนาเกินเพราะคุณเป็นชินจังมั้ยเนี่ยเอาคิ้วแบบในชีวิตจริงเลยนะในชีวิตจริงก็คิ้วหนาๆประมาณนี้หนาไปไหมเนี่ยรู้สึกคิ้วมันหนาเหลือเกินเพราะคุณอ๋อประมาณนี้สีเดียวกับสีเดียวกับผมแล้วกันเออโอเคสีเดียวกับผมไปเลยสวยเฮ้ยไม่สวยว่ะดำดำแหละดำสวยละดวงตาครับดวงตาเป็นหน้าต่างอุ้ยดวงตาลายดาวมันจะผู้หญิงไปไหมอันนี้ก็โอ้มันแมนนะแต่ว่ามันดูง่วงๆยังไงไม่รู้หัวตาอันแรกนี่ดูดีสุดแล้วแต่มันหวานไปไหมอ่ะนี่อย่างนี้เป็นอุ้ยแต่หน้าผมหวานนะดิหน้าผมเหมือนผู้หญิงเลยปากปากเดิมสวยอยู่แล้วนะเพราะงั้นจะเราจะไม่แต่งเติมเฮ้ยหรือเป็นปากแมวเออปากแมวปากเดิมปากแมวปากเดิมดีกว่าหนวดเขานี่ปกติชีวิตก็ไม่ค่อยมีหนวดมีเขาอยู่แล้วนะไม่ต้องมีหรอกเสื้อผ้าครับผมเสื้อผ้าอุ้ยใส่หูฟังได้ด้วยไหนลอง test อุ้ยอุ้ยใส่หูฟังก็จ้าบว่ะนี่เราเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังต้องใส่หูฟังแบบจ้าบๆหน่อยใส่หมวกดีใส่หมวกใส่หมวกไม่เท่เลยไม่หล่ออ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาหูฟังแจ่มละเฮ้ยแต่หมวกดำเหรอไม่เอานี่หูฟังโอเคเราเป็นสตรีมเมอร์เราต้องใส่หูฟังแว่นตากันแสงเราต้องใส่แว่นกรองแสงร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคเราใส่แว่นโอเคถูกต้องฮะแล้วก็เสื้อข้างนอกต้องเป็นเสื้อดำอยู่แล้วโอ้โห พี่กิจก็จะไปใส่สีอื่นได้ยังไงต้องใส่สีดำใช่ป่ะครับน้องๆหรือสีขาวดิแต่สีดำสวยแล้วนะส่วนกางเกงกางเกงนี่ปกติพี่ชอบไปใส่เป็นกางเกงวอร์มอะถ้าพี่อยู่บ้านนะเออจะชอบใส่กางเกงวอร์มถุงเท้าก็ถุงเท้าขาวปกติไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องถุงเท้ามาตัวนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงอุ้ยสัตว์เลี้ยงเรามีสองตัวแล้วฮะมีโปลิงกับเจ้าแมวน้อยแมวสามตาวะเอาเอาโปลิงมาเลี้ยงได้ไหมแล้วก็อุ้ยเปลี่ยนสีโปลิงได้ด้วยโอ้ยโปลิงสีชมพูห้าร้อย easy จัดดิแล้วแมวอ่ะแมวมันสามารถโหแมวก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้ว่ะแต่ไม่เอาเราจะโปลิงสีชมพูของเราโอเคเรียบร้อยหมวดของการแต่งตัวแต่งโอ้โหอ่านหนังสือโคตรเท่เลยเราเดินมันสามารถแบบใส่ข้อมูล habit ของเราลงไปในนี้ได้ด้วยนะเปิดแบบฟังเป็นเบื้องหลังอย่างนี้โอ้ เพลินเพลินเกมนี้เพลินเลยสามารถเปลี่ยนความมืดได้ด้วยนี่แล้วสามารถเปลี่ยนแสงได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็เราสามารถนี่ดูเราสามารถแบบเลือก activity ของเราได้นะจะมานั่งในส่วนของทำงานนี่นั่งเออสตรีมเมอร์วาดรูปนี่เล่นเกมโอ้โหมีขึ้นเตียงนงเตียงนอนพักผ่อนโอ้โห relax relax จัดเลยว่ะน้องโอ้โหนี่โอ้โหมุมโคตรดีเอาล่ะได้เวลานั่งสมาธิเออรวบรวมพลังชี <laughs> ทำความสะอาดโอ้โห activity เยอะเยอะมากเยอะดีมากโอ้โหดีจัดแล้วมันยังสามารถนี่ปิดอย่างนี้เพื่อถ่ายรูปเป็นมุมสวยๆได้แต่ถ้าเหมาะกับพี่กิจที่สุดก็ต้องเป็น activity นี้นั่งเล่นเกมแล้วช่วงเวลาก็ต้องเป็นกลางคืน <laughs> พอพี่กิจไลฟ์ตอนกลางคืนใช่ไหมนี่ช่วงเย็นๆอุ้ยแสงกำลังสวยเลยโอ้โห ชิลจัดโอ้โหอันนี้ดีตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดสองตัวสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนี่ก็น่าจะ ต้องออนไลน์ไปเรื่อยๆอ่ะคิดว่านะมันน่าจะได้เข้ามาในสต็อกโอ้โหแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเพลงด้วยด้วยนะอย่างเช่นแบบตอนนี้แบบมีบรรยากาศเศร้าๆเลือกเป็น feel แบบฝนตกฝนตกหน่อยอะไรแบบนี้นี่เลือกเป็น feel ฟ้าร้องฟ้าผ่าอันนี้คือเสียงแบบเขาเรียกอะไรนะ ambient sound ใช่ไหม ambient sound แบบสร้างบรรยากาศเนี่ยเราปิดเพลงแล้วก็สร้างบรรยากาศเบาๆแบบเป็น ambient sound นี่เสียงป่าตอนกลางคืนโอ้โห คิดดูอ่ะนี่แค่เปิดนี่จะหลับแล้วเนี่ยเสียงคีย์บอร์ดใครที่ชอบเสียงคีย์บอร์ดกดๆโอ้โหโคตรได้โคตรได้ feel แล้วเปิดเพลงไปโอ้โหเหมือนนั่งกดมีมันจะมีแบบ feel ที่แบบนั่งทำงานแล้วแบบโอ้นี่คือแบบเติมพลังมากเลยนะนั่งหลับตาแล้วก็พักผ่อนฟังนี่คือแบบผ่อนคลายมากเลยนี่สุดยอดเกมแห่งการผ่อนคลายเลยนะเนี่ยเสียงตอนฝนตกน้ำไหลนี่มันคือแบบสุดยอดเลยนะนี่มีเสียงน้ำตกน้ำตกด้วยโคตรดีมีเสียงแมวกลด้วย <laughs> เสียงแมวกลเอาเรื่องอันนี้เอาเรื่องแล้วก็เราสามารถโอ้นี่ไงมีคลังเพลงตาม mood ของเราด้วยนะว่าเราชอบ mood ไหนนี่แบบวันฝนตกอันนี้เป็นวันฝนตกแล้วเราก็เปิดเป็นธีมฝนตกตามแล้วเล่นเกมชิลๆในวันที่ฝนตกเราจะแบบนั่งเป็นหนุ่มน้อยอกหัก <sighs> เขาจากเราไปแล้วไม่รู้ว่าเขาจะได้กลับมาหาเราวันไหนแต่รู้สึกว่าทั้งหัวใจ รักเพียงแต่เขาอยู่คนเดียวโอ้ยนี่มันสุดยอดไปเลยอะแค่นั่งอยู่ในเกมเฉยๆนี่ก็อกหักได้เว้ยเฮ้ย <laughs> เอาละถ้ากูชื่นชอบอะไรที่มันผ่อนคลายขนาดนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะ รู้สึกชีวิตเติมพลังบวกเต็มที่เลย เอาล่ะไว้เราเจอกันใหม่ใน part ต่อไปในคลิปต่อๆไปกันนะจ๊ะทุกคนรักนะครับทุกคน โอ้ใครสนใจก็อย่าลืมไปลองหามาลองเล่นกันดูนะ